สวัสดีครับ ผมนายเกรียงไกร ใจยสุขครับ เป็นเกษตรกรนะครับ หก ปีแล้วครับ คือก่อนหน้านั้นที่จริงมีอาชีพเป็นครูครับ อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ เนื่องจาก แม่ไม่สบายก็เลยกลับมาได้สานต่อสิ่งที่คุณพ่อทำนั่นก็คือการทำดินปลูกไร่ผู้ใหญ่มูลครับ ได้เป็น ศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตรอย่างครบวงจรนะครับ ก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่เราได้ทำอยู่ณวันนี้ก็คือ เราได้นำความรู้เนื่องจากผมเนี่ยได้ไปเรียนอยู่ที่มหาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็จบมาแต่ไม่ได้จบตรงสายครับ ก็เลย กลับไปเรียนปริญญาตรีซ้ำอีกหนึ่งใบในสายเกษตรอัจฉริยะโดยเฉพาะ แล้วก็ได้นำความรู้ต่างๆ มาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์กับชุมชน แล้วก็กับกลุ่มเกษตรกร ซึ่งเราก็เป็นอาชีพหลักของเราอยู่แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นฐานเรื่องการทำดินปลูกนะครับ เราจะเอาเมล็ดพืช ที่เกษตรกรปลูกอยู่ ที่เป็นพืชสำคัญสำคัญนะครับ มาทดลองเปรียบเทียบกับดินชนิดอื่นๆนะครับ อันนี้คือ พืชนะครับ ที่ใช้ดินของเราจะเห็นว่าราก รากจะโอเคครับ แล้วก็เป็นพืชปลอดสารพิษครับ ฐานการเรียนรู้เรื่องหอยขมยักษ์รัตนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจ อีกประเภทหนึ่งครับ ที่ เกษตรกรกำลังให้ความสนใจครับ ข้อดีของเขาคือเป็นหอยขมที่ไม่ขม แล้วก็มีขนาดที่ใหญ่ ครับผม เป็นมีขนาดที่ใหญ่ เพราะว่าเนื้อเนื้อจะเยอะครับ โตไว ให้ลูกดกครับ เป็นฐานการเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับ ซึ่ง ที่ไร่ที่แต่งของเรานะครับ เรามีอยู่ทั้งหมด หกถึงเจ็ด บ่อนะครับ ถือว่าเอาไว้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้เกษตรกรที่สนใจด้วย เพราะว่าการเลี้ยงจิ้งหรีดเนี่ยถือว่าเป็นโปรตีนทางเลือก นะครับ เพราะว่า ในปัจจุบันในตลาดก็เป็นที่ต้องการด้วยเลี้ยงง่ายครับ เราใช้อาหารแค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเราก็ใช้พืชผักที่เรามีอยู่ในสวนเราครับ ให้เป็นอาหารของจิ้งหรีดครับ นี้จะเป็นการเลี้ยงไก่ครับผม ก็อันนี้จะเป็นไก่พื้นเมืองเป็นหลักนะครับ แล้วก็ ผมจะใช้พวกไก่ ไก่ป่ามาผสมด้วย เพราะว่าอยากจะให้มันเก่งในเรื่องยีนเก่งในด้านการหากิน แล้วก็เอาไก่ประดู่หางดำมาผสมด้วยครับ แล้วก็ส่วนที่เห็นตามพื้นนี่ก็คือจะเป็นแกบครับ แกบนี้เป็นเป็นวัตถุดิบหลักของการทำดินครับผม ทุกอย่างเราจะเอากลับไปหมุนเวียนใช้ใหม่ในฟาร์มได้ทั้งหมดครับ ครับ อันนี้เป็นดินจอมปลวกนะครับ หรือว่าดินหน้านานะครับ อันนี้เราถือว่าเป็นวัตถุดิบหลักของการทำดินปลูก ผสมใบก้ามปูในสวนของที่เราทำขายในปัจจุบัน เนื่องจากว่าดินที่เป็นดินจอมปลวกเนี่ย เราไปเคยไปตรวจแลบแล้วสารพิษตกค้างจะค่อนข้างที่จะน้อยครับ แล้วก็เราก็จะมีกระบวนการที่จะทำให้สารพิษที่มันเหลืออยู่น้อยเนี่ยให้มันหายไปก่อนที่จะมาผสมดินเราด้วยครับ ดินที่เราเห็นกองใหญ่เมื่อกี้ครับ เราจะมาทำการ บดนะครับบดให้เป็นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ เพื่อที่จะมาเป็นวัตถุดิบหลักในการทำดินปลูกผสมใบก้ามปูครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าขั้นตอนมีอะไรกันบ้างนะครับ วัตถุดิบหลักของเราก็จะเป็น ถ้าเป็นดินปลูกนี่จะเป็นมะพร้าวสับนะครับ แล้วก็จะมีแกบเผา แล้วก็มีดินนะครับ แล้วก็จะเป็นอันนี้จะเป็นแกบ จะมีใบ ใบก้ามปูนะครับ แล้วก็มูลวัวครับ แล้วก็ปุ๋ยหมักตามสูตรของเราที่เรา จัดสรรมาไว้แล้วครับ จากนั้นก็จะมาทำการผสม ถังนี้ก็จะใช้ เราดัดแปลงก็คือใช้ถังผสมปูนทั่วไปครับ มาทำ หลังจากที่เราผสมวัตถุดิบต่างๆรวมกันแล้วนะครับ เราจะเอาดินที่เราได้มามากองเพื่อจะทำการหมัก ใช้เวลาอีกประมาณหนึ่งเดือนครับ แล้วก็จะจากนั้นก็จะมีการตักแล้วแพ็คบรรจุนะครับ ครับผมในส่วนของบรรจุภัณฑ์ครับ เนื่องจากเมื่อก่อนเนี่ยเราใช้เป็นบรรจุภัณฑ์ที่สั่งสำเร็จมาจากบริษัท ราคาเม็ดพลาสติกอะช่วงหลังๆ ราคาเม็ดพลาสติกขึ้นเลยทำให้ราคาบรรจุภัณฑ์แพงขึ้นไปด้วยครับ อยู่ที่ประมาณ สี่บาทถึงห้าบาท เราก็เลยใช้วิธีการที่ใช้ถุงที่เป็นถุงสำเร็จ ซึ่งราคาถูกกว่าครับ ใช้สองถุง ซ้อนซ้อนกันแล้วก็เอาโลโก้เราไว้ระหว่างถุงสองใบ ซึ่งต้นทุนในปัจจุบันอยู่ที่หนึ่งบาทแปดสิบสตางค์ครับ อันนี้คือ นี่คือปริมาณหนึ่งถุงที่เราจำหน่ายส่งอยู่ที่สิบห้าบาท แล้วก็ขายปลีกอยู่ที่ยี่สิบ แต่ถ้าเกษตรกรในพื้นที่ที่เข้ามาซื้อที่นี่เราจะคิดราคาพิเศษให้แค่สิบบาทครับ ก็เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่ด้วยครับครับผม ถ้าเราสังเกตเห็นว่าโรงไฟฟ้าไปตั้งที่ไหนเนี่ยก็จะมีชาวบ้านต่อต้าน ซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเป็นวัสดุเหลือทิ้งจากโรงไฟฟ้าชีวมวลที่หลายคนมองว่าเป็นขยะครับ เราได้ทำการศึกษา ค้นคว้าวิจัยมาจนรู้ว่าที่จริงเนี่ยชีวมวลเหลือทิ้งเนี่ยถ้ามาผ่านกระบวนการที่ดีแล้วสามารถมาทำเป็นวัสดุเพาะได้ ถือว่าเป็นวัตถุดิบหลักที่เรามาใช้อยู่ครับ จากที่เราได้กากชีวมวลเหลือทิ้งนะครับ จากการร่อนที่มีลักษณะทางกายภาพตามที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็จะนำไปผสมกับ วัตถุดิบอื่นๆ ที่เราคัดสรรมานะครับ ก็จะมีในส่วนผสมของอ่าขุยมะพร้าวนะครับ มูลวัวแล้วก็ปุ๋ยหมักครับ จุดเด่นของนวัตกรรมของเราที่สามารถทำให้วัสดุเพาะเมล็ดของเราเนี่ยมีลักษณะทางกายภาพที่ใกล้เคียงกับพีทมอสที่นำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือกระบวนการหมักแบบไม่ใช้อากาศครับ ซึ่งกระบวนการหมักแบบไม่ใช้อากาศนี้ เราได้ควบคุมทั้งอุณหภูมิทั้งระยะเวลาที่เหมาะสม ทั้งเรายังได้คัดสรรจุลินทรีย์ที่ เราคัดสรรว่าเลือกมาแล้วว่าจะเหมาะกับการที่เอามาผสมกับกระบวนการหมักของเราให้ได้ผลที่ดีที่สุด มีค่า พี เอช ที่เป็นกลาง ลดอัตราการเน่าของรากพืช แล้วก็มีสารอาหารที่พืชต้องการนะครับ ซึ่งเราสามารถย่นระยะเวลา เราใช้เวลาการหมักเพียง สาม เดือนครับ จากที่พีทมอสที่นำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาเป็นพันๆปี ในส่วนของการจัดทำเครือข่ายนะครับ ก็คือในส่วนของศูนย์การเรียนรู้ของเราเนี่ย เราได้ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับกลุ่มเครือข่ายของเกษตรกรนะครับ โดยเฉพาะของจังหวัดพะเยานะครับ ซึ่งจะเข้ามาศึกษาดูงานเป็นระยะระยะนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มลูกค้าทางธกสก็ดี แล้วก็ในส่วนของกลุ่มลูกค้าภายนอกที่ให้ความสนใจเข้ามาศึกษาเรียนรู้ เราก็มีการถ่ายทอดให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำการเกษตรนะครับ ทฤษฎีใหม่ ไม่ว่าการจะทำปศุสัตว์ การปลูกพืชนะครับ แต่ที่เห็นเด่นชัดเลยคือการทำดิน ซึ่งเราเป็นกิจกรรมหลักของเรา ก็คือว่าเราสามารถสร้างอาชีพให้กับกลุ่มเครือข่ายเป้าหมาย ก็คือการหลังจากมาเรียนรู้ของเราแล้วสามารถนำความรู้กลับไปแล้วผลิตดินเพื่อนำมาส่งกลับขายให้เรา อันนี้ก็จะเป็นความภาคภูมิใจของเรานะครับ ก็คือเราได้รับรางวัลระดับประเทศนะครับ ก็คือเป็นของโครงการเทรดฟันนะครับ จากกองทุนพัฒนาผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับ ซึ่งเราเอาวัสดุเพาะเมล็ดของเราเนี่ยครับไปทำการแข่งขันนะครับ จนได้รับรางวัลนี้มา แล้วก็ได้รับทุนสนับสนุนในการมาพัฒนาในส่วนของวัสดุเพาะเมล็ดของเราถึง หนึ่งแสน บาทครับ แล้วก็อีกรางวัลหนึ่งนี่ก็จะเป็นรางวัลของโครงการ Startup Thailand League นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นรางวัลที่มีการแข่งขันทั่วทั้งประเทศนะครับ หลายร้อยทีมนะครับ จนเราได้คว้ารางวัลนี้มานะครับ ในปีล่าสุดนี้นะครับ ก็แล้วก็เป็นการส่งเสริมของกระทรวงอวแล้วก็ของ เอ็น ไอ เอ ด้วยนะครับ อีกอันหนึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นรางวัลล่าสุดเหมือนกันที่เราได้รับรางวัลมาคือเป็นรางวัลชนะเลิศนะครับ ในการประกวดแข่งขันนะครับ อันนี้ก็เป็นสาขานวัตกรรมและพาณิชย์เหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่าวัสดุเพาะของเราครับสามารถลดนะครับ การนำเข้าวัสดุเพาะเมล็ดจากต่างประเทศ แล้วก็เราสามารถใช้วัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตร ซึ่งเป็นปัญหาที่หลายคนกำลังประสบอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเหลือทิ้งจากโรงไฟฟ้าชีวมวลกากชีวมวลต่างๆครับ เราสามารถเอามาประยุกต์ใช้และเป็นการแก้ปัญหา แล้วก็ลดการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศ ในส่วนของผู้ที่สนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางหน่วยงานราชการหรือบุคคลทั่วไปนะครับ สนใจอยากจะเข้ามาเรียนรู้ในการทำการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงสัตว์ การปลูกพืช การปรุงดิน แล้วก็ศึกษาดูงานในส่วนของการทำวัสดุเพาะเมล็ดนะครับ ทางไร่ผู้ใหญ่มูลของเราก็ยินดีนะครับ ที่จะให้บริการนะครับ ซึ่งไร่ผู้ใหญ่มูลของเราตั้งอยู่ที่เลขที่ เก้าสิบห้า หมู่ สอง ตำบลบ้านเหล่า อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยานะครับ ในส่วนของช่องทางการติดต่อออนไลน์เรามี Facebook ครับ ก็คือ Facebook เพจไร่ผู้ใหญ่มูลนะครับ สามารถเข้าไปติดติดตามผลงานต่างๆได้ใน Facebook นั้นครับผม ขอบคุณครับ